จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะจ้ามื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดหน่อไม้อัดถุงไว้จ้าเฮาก็สิปอกก่อนจ้านี่ปอกสดๆนี่ล่ะจ้า ใส่น้ำล้างก่อนจ้ะ จ้ะ เนี่ยขอมาจั่งซี้เฮาก็เหลาจ้ะ เหลาให้มันงามจ้ะตัดให้มันเสมอกัน หน่อยส่ำนี้ก็สินึ่งเอาเลยจ้ะ สิเอาไปนึ่งเลยจ้ะ ประมาณ50 นาทีจ้ะนี่ ให้มันสุกจักหน่อยจ้ะจั่งเอาลง จ้ะนี่ก็สุกแล้วจ้ะก็สิเอาใส่ถุงจ้ะบรรจุถุงเลยจ้ะ ถุงก็ใส่9 คูณ 14จ้ะ เล็กขีดก็คือว่าเฮานึ่งใส่กับหน่อไม้แหละจ้ะฆ่าเชื้อจ้ะ จ้ะเฮาก็ใส่น้ำนี่ล่ะจ้ะไล่อากาศจ้ะ ให้มันแวบ ก็มัดให้มันแน่นจ้ะ เฮ็ดหน่อไม้อัดถุงมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนได้เด้อจ้าสวัสดีค่ะ